ในทุก ครอบครัวในแต่ละเรือนแต่ละบ้าน มันมีปัญหามันมีทุกข์ทั้งสุข ทั้งทุกข์ทั้งรวยทั้งจนแต่ก็ไม่ได้มีใครที่จะได้ทุกอย่างที่ตามที่เราประสงค์ต่อให้รวยก็ไม่ใช่ซื้อได้ทุกอย่าง ปัญหามันไม่ได้ซื้อได้เงินได้ทุกๆเรื่อง แต่ถ้าวัตถุซื้อได้ทุกเรื่องอันนี้ใช่ ฉะนั้นความประมาทของคนบางครั้งไม่เกรงกลัวต่อบาปไม่รู้ต่อเวรกรรมเนี่ย ก็กล้าที่จะท้าทายกล้าที่จะทำ แต่พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ย พอบาปกรรม ตามทันเนี่ย บางทีเป็นใบ้ไปเลยพูดไม่ได้บางทีสมองคิดอะไรไม่ได้เลยบางทีขาก็ลุกขึ้นไม่ได้ หรือชีวิตไปไม่เป็นเลย แม้ว่าวันนี้เราไม่ได้ทำบาปทำกรรมบางคนบ่นว่าฉันทำเวรทำกรรมอะไร ทำไมฉันจึงต้องมาเป็นอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นนั่นแหละ และทำไมคนอื่นเขาไม่เป็น และเราอยากเป็นไหมไม่อยากเป็นเมื่อคนอื่นเขาไม่เป็นเราก็ไม่อยากเป็นและทำไมถึงเป็น ตอบ หาเหตุผลให้ตายหาไม่เจอนอกจากคำว่าถึงเวลาชดใช้ผลแห่งวิบากที่เราทำเอาไว้ฉะนั้น กรรมคือการกระทำ ใครทำดี เร็วช้าผลดีก็ต้องมา แต่จะช้าหน่อยดูเหมือนว่ามันก็ไม่เป็นธรรมนะ แต่เหมือนกันบางคนทำความชั่วหลายอย่างความชั่วก็ยังไม่มา ลองคิดถึงจุดนี้หลายคนบอกทำดีทำไมจะไม่ได้ดีและที่ทำชั่วทำไมยังไม่มาฉะนั้นต้องรอนิดหนึ่งนะทุกอย่างไม่ต้องรีบ ทุกอย่างมันมีเวลาของมันเอง สมควรนะ